สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปชมสถานที่วัยรุ่นกรุงเทพเข้ามากันนะครับผม มื้อนี้บาสตีสิพาทุกคนมาเลาะ สถานที่ที่แบบว่า วัยรุ่นกรุงเทพเขา มาเที่ยวกัน นะเป็นสถานที่วัยรุ่น เอ่อมาจอยกันก็ว่าได้เนาะ นี่เลยทุกคน มันคือสแควร์วันสยามสแควร์วันซอยเจ็ด เด้อพี่น้อง อ่าถ้าผู้ใดแบบว่าอยากเห็นอ่าเด็กเทพสไตล์การใช้ชีวิตของวัยรุ่นกรุงเทพก็ต้องมาเบิ่งอยู่นี่เลย ก็สิมีเป็นมุมไฮไลท์เนาะป้ายวิวบอร์ด บักใหญ่ๆเลยโอ้ ปอดคนหลายก็ดอก พวก คนแน่นเลยพี่น้อง โอเคบาสตีสิพาพี่น้องย่างไปฟังทางนี้เด้อ โอ้ โอ้ คนเยอะเกิน โอ้ นี่เลยเนาะเป็นแหล่งวัยรุ่นมาร่วมโตกัน ก็สิมีเอ่อ การให้ อาหารสัตว์เป็นเต่านะพี่น้อง มีเต่าเออเพิ่นเอาเต่ามาแสดงเบิ่งไปเบิ่งเต่าก่อน น้องเต่า น้องเต่า น้องเต่าอันนี้เป็น น้องกระต่าย เออน้องกระต่าย เนี่ยกระต่าย โอ้ ก็คือณปัจจุบันนี่ สี่โมงสี่สิบเนาะสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ก็เป็นแบบว่า เวลาที่คน เขาสิมาเที่ยวกัน หรือว่าไฮซายาแบบถนนอินแทวอนบ่ ถนน อยู่เกาหลีหั้นนะ โอ้ทุกคน มีนกนำได้จับอยู่ในมุมตึกทุกคนเห็นบ่ อยู่ในมุมตึกแล้วก็มีนกบินเออ โอ้นกนี่มีราคาแพงบอกไว้ก่อนเลยนี่เลยนี่เลย เออคนมาโชว์แล้ว เออ นก โอ้ยลูก โอ้เจ้าของเพิ่นควบคุมนกโอ้สุดยอดเลยเหรอ คนมายืนเบิ่งป๊าดเจ้า โชว์นก สวยงามเลยฟาดคน โอ้คนหลายแห่งพี่น้อง เดี๋ยวบาสตีจะพาไปเบิ่งเอ่ออีกัว อีกัวน่า นกอยู่ข้างบนนะครับ เอ่อ มีการ มีการโชว์นกเนาะ วาย อันนี้ของจริงนะทุกคน คือ น่ากลัววะ อันนี้น่ากลัวใหญ่เลยพี่ <laughs> ขนลุก ตัวนี่ ตัว
เหมือนแมวอ่ะแมวที่มันชอบปีนต้นไม้อ่ะที่ไปสูงๆ ลงไม่ได้อ่ะเขารู้เขารู้
อ่า คนหลายแห่ง
ร้อนไหมลูก
เอ่อ เพิ่นมาโชว์นก ยังบ่ลงอยู่ <laughs> เจ้าของเป่า คนหลายแฮง บอกแล้วว่าเป็นสถานที่วัยรุ่นก็ต้องมา อ่า กลางคืนก็สิมีลานเล่นดนตรีเนาะพี่น้อง ดูเลย สุดไปเลย ส่วนใหญ่นะคนที่มาเนี่ยว่าสติสังเกตเบิ่งอายุบ่ฮอดสามสิบ ส่วนใหญ่ เฉลี่ยเนาะทุกคน ปา คนหลายแหละ คนหลาย คนหลายแฮง ไปก่อนหาบอลออกก่อน โอ้แบบสุดยอดเลย คนหลายแห้งอีหลีหมดเลย สุดยอดเลย คนมาเที่ยวกัน เป็นศูนย์รวมวัยรุ่นอีหลี โอ้บ่าวชาตรีบ่เคยเห็นมัน คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ประทับใจแฮง อันนี้ก็เป็น แพะ น้องน่ารัก น่ารักจ้า น่ารักมากๆ แล้วก็จะเป็น น้องกระต่ายนี่นี่นี่ฝั่งนี้เป็นน้องกระต่าย โอ้ยน่ารักนี่ กระต่าย เป็นบอลวัยรุ่น ชุกชุ่มกันดีๆเนาะอันนั้นก็เป็นร้านเล่นดนตรีสดพี่น้อง โอ้สวยงามอีหลี สวยงามอีหลี งามแฮะ หาบอลลง หาบอลลง ลงแล้ว ลงแล้ว สุดยอดเลยดิ เพิ่นมาโชว์นกเนาะ สวยสีงามพี่น้องน่าสิเป็นนกค่อนข้างราคาแพงบ่สติบ่ฮู้เด้อว่าเป็นว่าเป็นนกอีหยังอะนะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นนกอะไรแต่ว่าสีสันของมันสวยงามแล้วก็ค่อนข้างแบบ อ่าสวยอะ สวยมากนก สวยมาก น้องสวยมากๆ สวยมากๆ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมจะขอลาทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้ว <laughs> อืมโคตรน่าเสียดายครับก็แบตหมดเออ ค่ะจังไดก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีด้วยทุกคนนี่ก็เป็นอีก หนึ่งวิถีชีวิตและก็หนึ่งบรรยากาศที่วัยรุ่นกรุงเทพเขามาเที่ยวกันถือว่าเป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นเลยก็ว่าได้เนาะที่นี่สยามสแควร์วันซอยเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ การลงสถานี บี ที เอส สยาม ย่างเข้ามาแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะโอเค บ๊ายบายแบตเบิดเอ่อ